รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อประภาดารัตนเรืองรักษ์นะคะ เรียกสั้นๆว่าพี่ดาก็ได้ค่ะ เมื่อก่อนพี่ดาเคยทำงานขายจักรเย็บผ้าพวกปักลาย แล้วทำให้ไปเจอลูกค้าที่เป็นช่างเสื้อ แล้วทำให้เกิดความชอบในการตัดเย็บ แล้วก็ประดิษฐ์ประดอยของใช้ในบ้านจากเศษผ้า แล้วต่อมาได้มาออกมาดูแลลูกแล้วเกิดอยากได้ ก็เลยคิดทำของเพื่ออยากหารายได้พิเศษ โดยทำของขายลงตามตลาดนัด ซึ่งตลาดนัดที่พี่ดาลงขายมานี้ทำมา10 กว่าปีแล้วค่ะ และสินค้าที่พี่ดาทำเนี่ยส่วนมากจะทำตามที่ลูกค้าต้องการ อย่างเช่น พวกซองรีโมทที่จับไมโครเวฟ เป็นทิชชู่ม้วน ทิชชู่กล่อง ทิชชู่พกพา กระเป๋าสตางค์ แล้วก็ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ตะกร้าบุผ้าค่ะ วันนี้พี่ดาจะแนะนำบุตะกร้าผ้านะคะ ก่อนอื่นมาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อน วัสดุอุปกรณ์อย่างแรกก็มีตะกร้านะคะ ตะกร้านี้ค่ะใบนี้นะคะ เราจะใช้ผ้าเนี่ยประมาณ 50 เซน จะใช้ผ้าพื้นหรือผ้าคอตตอนลายก็ได้ ถ้าเป็นผ้าพื้นเนี่ยก็ควรจะเป็นสีอ่อนแก่ จะเอาตะกร้าสีอ่อนหรือว่า เป็นระบายสีเข้ม ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนที่เราใช้ผ้าคอตตอนลาย เราจะใช้ลาย สีเข้มในตัวผ้าลายเนี่ยเป็นผ้าสำหรับทำระบาย เมื่อมีเราได้ผ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีผ้าสาลูนะคะ ฟองน้ำนี่ใช้ขนาด4 มิลกำลังสวย และด้ายเนานะคะ ด้ายเย็บเนี่ยเราจะมีสีขาวแล้วก็สีม่วงที่เข้ากับผ้า และริบบิ้นนะคะ สีม่วงเข้มนะคะ จะเป็นใหญ่แล้วก็เล็ก ชอล์กขีดผ้า แล้วก็ที่ร้อยด้ายไม้บรรทัดกรรไกรแล้วก็หมอนเข็ม นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเราจะวางผ้าสาลู อันดับแรก แล้วตามด้วยฟองน้ำ นะคะ ตามด้วยฟองน้ำ เสร็จแล้วผ้าลายจะวางด้านบน
ค่ะเดี๋ยวประมาณช่วง
เรากัดเข็มหมุดไว้4ด้าน ตรึงผ้าไว้ก่อนนะคะ
นะคะ
กัดเข็มหมุด4ด้าน
ก่อน
แล้วเราจะเนาผ้าทั้ง3ชิ้นเนี่ยทั้งผ้าทั้งฟองน้ำเนี่ยนะทั้ง3ชิ้นนี่ติดกันโดยเราจะเริ่มเนาตรงปลายนี่นะคะแล้วก็เนาเฉลียง
แล้วมาขอแบบพูดไปไหนเราไม่กิน เรื่องข้าว
เนาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะจนไปถึงสุดด้านนี้ แล้วเราก็จะเอาไปตีตาราง เมื่อเราตีตารางนะคะเสร็จครบแล้วนี่นะคะเราก็จะเลาะด้ายเนาออกที่เราเนาไว้นะคะตึงไว้แล้วเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะคือพับอีกมุมหนึ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นแรกเราก็ขีดไว้เหมือนเดิม เพื่อจะตีตารางให้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วเราก็เดินจักร เช่นเดียวกันนะคะด้านที่มัน ใหญ่และกว้างอยู่เนี่ยเราก็ม้วนแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้จะทำให้สะดวกขึ้นเวลาเราตีตาราง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็วางไม้ตีตรงที่เส้นแรกที่เราตีไว้นะคะแล้วก็เดินจักรแล้วเวลาเดินจักรนี่นะคะมองตรงไม้ตีตารางอย่างเดียวอย่ามองตรงเข็ม เสร็จแล้วตีไปให้ครบทั้งแผ่นนะคะแล้วเราจะได้เอาไปตัดตะกร้า ทีนี้เมื่อเราตีตารางเสร็จแล้ว2แผ่นนะคะเราจะมาตัดวาง pattern สำหรับการบุตะกร้านี้นะคะ เราจะไม่มี pattern เราจะใช้ตัวตะกร้านี้แหละค่ะเป็น pattern เลยโดยเริ่มจากเราจะทาบตรงที่ แผ่นนึงเนี่ยเราจะตะกร้าแล้วก็ที่ใส่ขวดนมกระเป๋าแล้วก็ที่จับแล้วอีกแผ่นหนึ่งเราจะทำเป็นตัวตะกร้าเราเอาตะกร้านี้นะคะวางไว้บนผ้าใช้ชอล์กนี่วาดนะคะวาดไปเลย
พวกก้น แล้วนะคะ
วาดให้รอบ เราจะตัดก้นตะกร้าออกมาเวลาตัดนี่ไม่ต้องเผื่อนะคะตัดตรงเส้นเลย ตัดตรงเส้นที่เราวาดไว้เลยนะคะ นี่มันเป็นการเผื่อในตัวอยู่แล้วเพราะว่าเราวาดจากเส้นข้างนอกตะกร้า เสร็จแล้วเมื่อเราได้ก้นตะกร้าแล้วนะคะพับนะคะ พับแล้วเราทำเครื่องหมายไว้ หัวท้าย ตัวตะกร้านี้เราจะวัดจาก ด้านในนะคะส่วนสูงทีนี้เนี่ยตะกร้านี้เราจะคลุมใช่ไหมคะเราต้องวัดยาวลงมาอันนี้เนี่ยเราจะใช้ประมาณ9นิ้วครึ่งแต่ตัวตะกร้าจริงๆนี่สูงแค่6นิ้วนะคะ เราจะใช้9นิ้วครึ่งตัดตัวตะกร้านะคะ แต่งริมให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นตรง ตัดให้ตรงนะคะเราวัดขึ้นมา9นิ้วครึ่ง ขีดเส้นตรงนะคะแล้วก็ ทีนี้เรามาสังเกตดูนะคะว่าตะกร้าเนี่ย ปากมันจะกว้างก้นนี้มันจะแคบจะต้องวัดจากปลายผ้าตัวนี้เข้ามานิ้วครึ่ง แล้วเราก็ตีทะแยงขึ้นไปเลยอันไหนที่เป็นทรงตรง ไม่ต้องตีทะแยงนะคะให้ใช้เส้นตรงนั้นได้ไปได้ เสร็จแล้วเราตัดออกนะคะ เราเอาส่วนที่เราวัดเข้ามานิ้วครึ่งนี้นะคะ มาทาบกับ จุดที่เราบากเอาไว้แล้วค่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะคะพอมาเจอจุดที่เราบากไว้อีกด้านหนึ่งนี่นะคะชอล์กตำหนิไว้เราปลดเข็มหมุดออก เสร็จแล้วเราใช้ส่วนที่เราเว้าเข้ามานี่นะคะมาวางทาบตรงที่เราจุดเอาไว้ เราก็จะได้ข้างด้านข้างของตะกร้านี้นะคะแผ่นหนึ่งแล้วเราใช้แผ่นนี้ไปทาบกับแผ่นที่เหลือนี่ค่ะ ตัดออกมานะคะ แล้วก็จะนำ ไปเย็บให้ติดกันเรากัด2ชิ้นตัวตะกร้า2ชิ้นติดกันแล้วนะคะเราก็เอานำมาเย็บให้มันติดกันทั้งสองข้างเย็บติดกันทั้งสองข้างเลยนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะริมทั้งสองข้างนี้นะคะถ้ามีจักรโค้งก็โค้งริมนะคะถ้าไม่มีจักรโค้งก็ใช้จักร ซิกแซกริมกันลุยแล้วเสร็จแล้วพอเราเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาติดกับตัวตะกร้าส่วนรอยต่อนะคะเราจะติดตรง ที่เราบากไว้นะคะทั้งสองด้านเสร็จแล้วเราก็กัดเข็มหมุดแล้วไล่ทีละด้านนะคะอันนี้เสร็จแล้วก็มาเริ่มด้านอีกด้านตัวตะกร้ากับก้นตะกร้านี้ติดกัน เวลาเริ่มเย็บก็ให้เริ่มเย็บตรงรอยต่อนะคะรอยต่อสองชิ้นเป็นกึ่งกลางไว้เสร็จแล้วเมื่อเราเย็บติดกันเสร็จแล้วนะคะจะออกมาเป็นอย่างนี้นำมาใส่ตะกร้านะคะแต่งให้เรียบร้อยด้านข้างที่เป็นรอยต่อนี้นะคะเราเอาชอล์กทำตำหนิไว้ให้เสมอกับปากตะกร้าเลยนะคะทั้งสองด้านเสร็จแล้วเราออกมาเราจะบากตะกร้าเวลาบากตะกร้านะคะเราวัดเข้ามาตรงนี้ประมาณ1นิ้ว1นิ้วแล้วเราก็ใช้ปลายกรรไกรเนี่ยบิดขึ้นไป ตามที่ชอล์กวาดนี่นะคะเข้ามา1นิ้วแล้วใช้ปลายกรรไกรเนี่ยนะคะบิดขึ้นไปด้านข้างเลยเสร็จแล้วเราเอาไปใส่ตะกร้าเหมือนเดิมครอบลงมาแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจะเฉลียงและไม่สวยอะนะคะเราแต่งให้สวยแต่งให้สวยคือตัดตรงที่แหลมๆเนี่ยนะคะให้มันตรงเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตรงกลางเราก็แต่งนิดนึงแต่งให้มันเท่ากันค่ะเสร็จแล้วเราเอาจะมากุ้นด้านข้างตัวกุ้นด้านข้างนี้นะคะเราจะใช้ผ้ากุ้น หรือจะใช้ผ้าพื้นธรรมดาก็ได้แต่ผ้าเป็นผ้าเฉลียงแต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นผ้ากุ้นที่สำเร็จเนี่ยจะง่ายกว่าเสร็จแล้วเราวางผ้ากุ้นนี่นะคะลงด้านในค่ะด้านในที่เป็นผ้าสลูนะคะแล้วเสร็จแล้วนี่นะคะเราก็จะล้มกลับมาด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรากุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็โค้งริมตรงชาย ถ้ามีจักรโค้งก็โค้งนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้แซกริมนะคะ ทั้งส่วนตัวก้นตะกร้าด้วยนะคะ แล้วเราก็มาใส่ตะกร้าแต่งให้สวย ทีนี้เราจะมาตัดนะคะ ที่ใส่ขวดนมหรือว่าเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะเผื่อข้างสำหรับไว้ใส่เศษสตังค์หรือพวงกุญแจบ้าน
กระเป๋าก็เป็น
แล้วก็ที่จับหูตะกร้าที่ใส่ขวดน้ำนี้นะคะ ไซส์เนี่ยเราจะใช้ประมาณความกว้างนี่นะคะ3นิ้วยาวนี่13นิ้วครึ่งนะคะ ที่ใส่ขวดนมหรือขวดน้ำนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวกระเป๋านี้นะคะ จะใช้ไซส์ความกว้างประมาณ4นิ้ว แล้วก็ความยาวประมาณ8นิ้วตรงหูตะกร้านี้นะคะ เราจะแต่งมุมนิดนึงนะคะ แต่งมุมให้โค้งเวลาเรากุ้นจะได้สวย เสร็จแล้วเราก็นำทั้ง3ชิ้นนี้นะคะ ไปกุ้น เวลากุ้นเราจะวางผ้ากุ้นเนี่ยด้านนอกไอ้ด้านผ้าสาลูนะคะ แล้วก็ตัวเริ่มนี้นะคะ เราจะพับปลายผ้ากุ้นไว้ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งทีนี้เพื่อความสวยงามนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นเล็กนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์นี้นะคะ มามัดโบสำหรับปิดตรงที่ใส่ขวดน้ำแล้วก็กระเป๋า เมื่อเสร็จเมื่อเราได้โบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตรงกระเป๋านี่นะคะ เราจะพับกึ่งกลาง รอยต่อนี่จะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้โบวางตรงกลางนี้เราก็เย็บ ที่ใส่ขวดน้ำนะคะ รอยต่อนี่อยู่ตรงข้างล่างเหมือนกันนะคะ พับอย่างนี้นะคะ ตรงนี้โบเราจะติดตรงนี้ นะคะจัดเข็มหมุดไว้ นะคะ เราติดด้านนี้ก่อน เราก็กดเข็มหมุดออก แล้วก็โบมาติด เสร็จแล้วนะคะ เราเอาที่ใส่ขวดน้ำนะคะ พับอย่างนี้นะคะ เอารอยที่เราพับนี้เข้าตรงรอยตะเข็บตะกร้าจัดเข็มหมุดไว้จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วกระเป๋าเราก็มาติดอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ ด้านตรงข้าม ได้กระเป๋าแล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเอาริบบิ้นติด ที่จับหูตะกร้าริบบิ้นนี้จะใช้ไซส์ขนาดความยาวริบบิ้นเส้นเล็กนะคะ เราจะใช้ความยาวประมาณ9นิ้ว พับแล้วก็เย็บ เสร็จแล้วกลับมานะคะ เรามามัดหูตะกร้านะคะ จับให้เป็นโบเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะใส่ระบาย ระบายนี่เราจะวัดจากประมาณนี้นะคะ ระบายจะอยู่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ลงมา เราเผื่อม้วนริม ก็ใช้สักประมาณ3นิ้วครึ่งนี่นะคะ3นิ้วครึ่ง ความยาวนี้เขาเท่ากับหน้าผ้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราม้วนแบนทั้งได้ทั้ง2เส้น แล้วเราเสร็จแล้วเราจะเอาผ้ามาเดิน รูดเพื่อรูดระบายติดตรงนี้นะคะ เวลาเดินรูดระบายปรับห่างนิดนึงนะคะ จะได้รูดง่ายขึ้น เราเดินสัก2เส้นนะคะเราเดินระบายเรียบร้อย2เส้นนะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะ เวลาเราด้านในเนี่ย เราใช้ด้ายขาวไว้ด้านในข้างล่าง เวลาเราดึงเราจะได้รู้ว่าเราดึงเส้นไหน เมื่อเราได้ระบายแล้วนะคะ เราก็รูดให้เรียบร้อย กะนะคะ อย่างนี้นะคะ ประมาณ ให้หุ้มปลายตะกร้าข้างละ1 นิ้ว เสร็จแล้วเราก็กัดเข็มหมุด จัดระดับให้สวยงามนี่นะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะถอดตะกร้านี้ออกมา แล้วเราจะเริ่มเย็บกระเป๋า เย็บที่ใส่ ขวดน้ำเสร็จแล้วเย็บระบายติดกับตะกร้า แล้วก็เอาริบบิ้นเส้นใหญ่ที่เรามีนี่นะคะ เย็บภาพลงไป ก็จะเสร็จ ได้มาเป็นตะกร้า ใบนี้นะคะ ตะกร้าไซส์นี้นะคะ ซึ่งมันจะใช้ประโยชน์ได้ หลายอย่างนะคะ เราอาจจะอยู่ที่ราคา395 บาทนะคะ ส่วนไซส์นี้จะอยู่ประมาณ 225 บาทนะคะ แล้วก็สินค้าต่างๆเนี่ยเราจะมีอยู่ในที่ Facebook ประภาดาแฮนด์เมดนะคะ